ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้ 15 มกราคม 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สงสัยจะแก่แล้ว ลืมหน้าลืมหลังเพิ่นว่าเนาะ นะ ธรรมดาธรรมดาเนาะ <coughs> วัยชรากำลังคืบคลานเข้ามาเนาะ ปีนี้60กว่าเหมือนกันเนาะหลวงตาก็ ธรรมดา ความเสื่อม ใช้งานมันเยอะไปเนาะ โดยเฉพาะใช้งาน ให้โลก มีร่างกายมีสังขาร มีเผื่อ มันเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ทำได้เท่าที่ทำเนาะ <coughs> นะ วันที่18กุมภาเนาะก็ เวียนมาใกล้จะเวียนมาครบแล้ว ต่อปีหนึ่งเนาะ ปีนี้จะเป็นปีเท่าไหร่ไม่รู้ ปีที่6ปีที่6เนาะ ซึ่งเริ่มต้นวันมุทิตาหลวงตาเนี่ยก็คือแม่ชีเจิ้นกับ พวกแม่ชีนอมเนาะเมื่อก่อนที่ยังไม่บวช คือเริ่ม ต้นจากห้วยหลวงเนาะ เมื่อก่อนก็มีไม่กี่คนหรอก เนาะ ก็ มีดอกไม้ แค่นี้เนาะ ก็ขอทำเนาะหลวงตาก็บอก เดี๋ยวถ้าทำแล้วมันจะเป็น มันต้อง ไปเรื่อยๆเอาไปเอามาก็เลยเป็นจริงอย่างนี้เห็นไหมก็เลยวันที่18กุมภา ก็เลยต้องทำเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนครบ6ปีแล้ว เนาะ จุดเริ่มต้นของว่า18กุมภาไม่ใช่วันเกิดหลวงตา หลวงตาเกิดวันที่11มิถุนายน2506เนาะ เพราะฉะนั้น วันมุทิตาวันที่18กุมภาเป็นวันมุทิตา หลวงตาไม่ใช่วันเกิดเนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาปีนี้คนคงไม่มาเยอะเพราะหลวงตาบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ เนาะ ส่งแต่เงินมากับทองคำก็ได้ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ถ้าอยากมาร่วมก็มาได้ แต่มามันก็จะเยอะขึ้นไง เนาะ คนก็จะมากพอสมควร18 กุมภาปี58เนาะเป็นวันที่ หลวงตาถือว่า ครูบาอาจารย์บอกว่าหลวงตามรณภาพแล้ว เนาะ วันที่19ค่อยฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เลย นับเอาวันที่18 กุมภาเป็นวันที่หลวงตา ที่เขาบอกว่าหลวงตาตายเนาะที่มาที่ไปของวันที่18คือระยะเวลาเดือนมกราเดือนกุมภา นะ เป็นวันที่หลวงตาเนี่ย ป่วยหนัก คือป่วยทางกิเลสทำความเพียรหนักเนาะ หามรุ่งหามค่ำ นะ และกลับมาวันที่20 พฤษภา เป็นวันที่ พวก ญาติญาติหรือครูบาอาจารย์มารวมตัวกันที่วัด เพื่อมาดูหลวงตาตอนนั้นหลวงตายังเดินไม่ค่อยได้ต้องพยุงเขาเรียกว่าหิ้วปีกเดินอยู่เนาะ ระยะเวลาที่หลวงตาพักฟื้นอยู่ ก็ใช้เวลาประมาณ3 เดือน 4 เดือนเนาะ หลวงตาค่อยได้ เริ่มเป็นปกติ นะ เขาก็ล่ำลือตอนนั้นล่ำลือเล่าลือว่า หลวงตาเนี่ย เพี้ยนวิปลาสเป็นบ้านั่นแหละ ล่ำลือกันไปทั้งจังหวัดนะ เพราะว่าหลวงตาไม่พูดกับใครไง เฉยเขาถามอะไรก็แค่พยักหน้าไม่อยากคุยกับใครเนาะตอนนั้น พอหลวงตาเดินได้ปกติหลวงตาก็เลยกราบลาครูบาอาจารย์ เดินทางมาที่ จังหวัดอุบล คือ พยายามตอนนั้นพยายาม ว่า อยากมาจังหวัดอุบลราชธานี เนาะ มาที่แรกก็ไปอยู่บ้านกุดเวียน บ้านกุดเวียนคือเขาสร้างวัดให้อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลเนาะ ไปอยู่กุดเวียนได้อยู่ประมาณ เดือนหนึ่ง นะเขาก็อยากให้หลวงตาเป็นเจ้าวาดที่นั่นหลวงตาก็ ปฏิเสธ คือหนีออกจากตรงนั้นก็ไปอยู่ที่ ถ้ำอชันตา ไปอยู่ถ้ำอชันตาอยู่ประมาณ 2-3 เดือน เนาะ หลังนั้นจากนั้นก็กลับมาเขานิมนต์กลับมาที่บ้านฟ้าห่วนมาสร้างวัดให้ อีกวัดหนึ่ง หลวงตาก็ปฏิเสธ นะก็ทำให้เสร็จเลยนะแต่ก็ปฏิเสธขึ้นหนีออกมาอีก นะ โดยมีแม่ใหญ่คิวกับแม่ใหญ่ตื้นพ่อใหญ่ใบนี่แหละเอารถไปรับเนาะ ก็มาอยู่ตรงห้วยหลวง ปีนั้นเนาะก็เลยได้มาจำพรรษาอยู่ในป่าห้วยหลวงเนาะ อยู่พรรษาหนึ่งเนาะ ออกพรรษามา ก็เลยเขาก็เลยนิมนต์ขึ้นมาอยู่ หัวฝายห้วยหลวงเนาะ หลวงตาก็เลยอยู่สำนักนั้นมา4 ปีรวมทั้ง อยู่ห้วยหลวงใต้ปีหนึ่งเป็น5 ปี เนาะ เริ่มอยู่ห้วยหลวงปีแรก ปีที่5นั่นแหละเริ่มวันมุทิตาหลวงตาเกิดขึ้น ตอนนั้นพอดีแม่ชีเจิ้นตอนนั้นยังไม่บวชก็เข้ามานะ เข้ามาก็เลย จัดงานมุทิตาหลวงตาตั้งแต่อยู่ห้วยหลวงเป็นปีแรกแล้วก็ปีสุดท้ายอยู่ที่ห้วยหลวงก็เลยมีเขานิมนต์ขึ้นมาบ่อน้ำพระอินทร์เนาะหลวงตาก็เลย มาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เพราะฉะนั้น ปี62 ขึ้นมาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์62 63 64 65 66 67 63 63เนาะปีนี้ปีที่5เต็มปีที่5พอดีมาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ปี63หลวงตาขึ้นมาบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ครบ5 ปีเนาะปีนี้เนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตามาอยู่เมืองอุบลนี้เบ็ดเสร็จก็เกือบ11 ปีนะ10 ปีกว่าแล้ว เนาะ แต่ก็ไปหลายที่ส่วนมากจะไปอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขา เนาะ โดยเฉพาะแถบแม่น้ำโขงเนาะ สมัยนั้นก็ยังหาที่เหมาะสมไม่ได้ เนาะ พอดีเขานิมนต์ขึ้นมาดูที่บ่อน้ำพระอินทร์บ่อน้ำพระอินทร์เขานิมนต์หลวงตา5 ครั้งนะ ยังไม่ขึ้นมา ครั้งที่6ค่อยขึ้นมาครั้งที่6นิมนต์ครั้งที่6ค่อยขึ้นมาแต่ก็ยังไม่รับ ครั้งที่7ค่อยรับนิมนต์ที่บ่อน้ำพระอินทร์เห็นไหม ตอนนั้น ขึ้นมาก็เป็นภูเขาที่แห้งแล้งเนาะแห้งแล้งมากถ้าหน้านี้แล้วก็โอ้โหไม่ได้อยู่แล้วไฟไหม้เนาะไฟป่าเนาะ เพราะฉะนั้น ปีนี้วันที่ 18 กุมภาเนาะ เป็นวันมุทิตา เป็นปีที่ 6 เป็นปีที่ 6 เนาะ และปีนี้พิเศษอีก เป็นปีที่ 68 เนี่ย ที่หลวงตาเคยพูดไว้เมื่อ 10 ปีก่อนว่า ถ้าหลวงตาอยู่ครบ 10 ปีจะรับกฐินครั้งแรก แล้วก็ครั้งเดียว แล้วก็ครั้งสุดท้ายด้วยเนาะ ปีนี้นะ กำหนดวันแล้วคือวันที่ 4 พฤศจิกายน วันที่ 4 พฤศจิกายนเนาะ ปีนี้เป็นวันที่ทอดกฐิน วันที่ 3 เนี่ยมารวมกัน วันที่ 4 ทอดกฐินเนาะ เพราะวันที่ 5 เป็นวันลอยกระทง เช็คดูแล้วเนาะ วันที่ 4 พฤศจิกายน ปีนี้ คือก่อนวันลอยกระทงวันหนึ่ง ว่างั้นเถอะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เนาะ ใช่ไม่ใช่ก็เอาวันที่ 4 นี่แหละ วันที่ 4 พฤศจิกายนปีนี้ เราจะทอดกฐินครั้งแรกที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ และก็ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย นะ ไม่รับอีก รับปีนี้ปีเดียว ครั้งเดียวพอเนาะ ปีนี้เป็นปีพิเศษเนาะ เพราะหลวงตามาอยู่ครบ 10 ปี ถ้าออกพรรษาก็เป็น 11 ปีพอดี วันนี้เนาะ หลวงตาก็ประกาศให้รู้กันเนาะ วันที่ 4 เนาะ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เราจะทอดกฐินกันเนาะ อ้าว ใครอยากเป็นเจ้าภาพนะ ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพได้ ทอดกฐินปีนี้เนาะ อ้าว ตั้งใจรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ